โอ้โหแอบมาดูปลากัดยามค่ำคืนฮะ นี่ น้าเล็กให้บ้านเขาอย่างดีเลยฮะเนี่ย เห็นไหม มีสาหร่ายพุงชะโดนะเป็นเพื่อนโอ้โห ชอบเลยฮะเนี่ย สาหร่ายพุงชะโด คู่กับปลากัดเลย สุดยอด ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ นี่ก็ แวะมาดูปลากัดของเรานะ ว่าเขาอยู่กันยังไงนะ เนี่ยอยู่ในบ่อบัวซึ่งน้าเล็กก็ เอา สาหร่ายมาอยู่ให้เป็นเพื่อนเขานะเป็นบ้านเขา ก็เป็นสาหร่ายพุงชะโดฮะนะ เห็นไหมโอ้โหสีสวยไหมล่ะ สีน้ำเงิน สวยงามเลยฮะนะสีน้ำเงินสีฟ้า ลายจุดสีแดง โอ้โหหลากหลายสีเลย สวยงามฮะสวยงามดู นั่นแล้วก็ให้เขาอยู่กินแบบธรรมชาตินะ อยู่คู่กับ ปลา หางนกยูงนะ เป็นไงฮะสวยงามเลย บางส่วนนั้นเลยก็แยกออกนะแยกมาไว้ อีกบ่อหนึ่งก็อันนี้ก็เป็น ผักขะแยง <laughs> หรือว่าผักนางออมนู่นมีซ่อนอยู่ข้างล่าง อันนี้น้ำตื้นหน่อย ไม่เห็นชัดเจนนะนู่นอยู่ แอบซ่อนอยู่ใต้ ต้นผักขะแยงนะ ก็มีสาหร่ายบ้างนะ ส่วนตัวนี้ นี่ตัวนี้สี เป็นสีเผือกนะ นั่นเลยก็แยกมาไว้ อีกบ่อหนึ่งนะฮะ เนี่ยก็ใส่ สาหร่ายพุงชะโดไปด้วยนะ ก็ลองเลี้ยงดูฮะนะ เลี้ยงแบบธรรมชาตินี่แหละ มาอีกชุดหนึ่ง นี่ ตัวสี เผือกเหมือนกันนะ นี่ตัวเล็กๆตัวหนึ่งนี่ครับ นู่นอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ โอเคเขาอยู่ได้ฮะ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็พามาเยี่ยมเยียน ปลากัดกันนะว่าเขาอยู่ยังไงกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ